เรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็
บนเวทีก็ถ่ายได้นะคะบนเวทีก็ถ่ายได้
มา แม่มาถวายพานพุ่ม
นะคะตอนนี้แสงกำลังดีเลยค่ะสวยเลยนะคะ
ที่เทศบาลลาดสวายนะคะ
มุมด้านข้างก็เหมาะนะคะ
ก็
มีหลาย
อาจจะไม่ได้ยินเสียงนิดนึงเพราะว่าที่นี่เสียงดังมาก
ซุ้มเลยนะคะที่เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ตรงนั้น อาจจะไม่ค่อยเห็น ไปดูไปทักทายแม่ดีกว่าแม่ที่ถือพานพุ่มนะคะ รอแป๊บนึง แม่ ทักทายเพื่อนๆหน่อย
สำหรับคุณพ่อท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับกล่องนะคะสามารถไปลงทะเบียนแล้วก็
ค่ะแล้วก็ มันก็มีหลายคนที่มาก็แต่งแล้วแต่เราจะแต่งตัวว่าเราจะแต่งชุดอะไรก็ได้
ติดต่อขอรับกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะณจุดลงทะเบียนนะคะ
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวแม่ก็จะขึ้นรับ
จะมีกล่อง ใส่ให้ด้วยนะคะสวยงามเลยนะคะ
อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วก็ เคยก็จะมารีวิวแค่นี้
อีกสักครู่นะคะเราก็จะมีการ
ก็จะมาพูดแทนเขามาที่เทศ
ถวายพานพุ่มนะคะ
บาลเทศบาลเมืองลาดสวาย
ช่วงนี้ก็รอนะคะรอ
แล้วก็ที่วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ ของกินเยอะมาก
ทาง
คนก็เยอะ
เจ้าหน้าที่แจ้งมานะคะในส่วนที่
ที่ถ่ายรูปก็มีสวยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
จะมา
ก็
ถวายพานพุ่มนะคะ
เชิญมาเที่ยวที่นี่ได้โอเค
เดี๋ยวสักครู่นะคะคงได้ทราบกันนะคะ
ไปละ บ๊ายบาย